เกิดสิพากันไปใส่
เขาเจ้าขีดตัวไปเจ้าไป
เออไป
ไม่ที่รัก
ตัวไปไปไปเออเขามีธุระจะคุยด้วยเออ
เอาอะไรวะเอานี่ครอบได้บ่พี่อ๋อ
ลุงพลปลูกต้น
เฮ้ย มึงเป็นคนถือน้ำแดงนะเว้ยมึงมึงคนสำคัญกูนะมึงเนี่ย
ไม้นะคะ
ก็อย่าไปหยิบสิตอนนั้นน่ะ
ฮะ เออมันเป็นคนถือน้ำแดงน้ำแดงพี่เลยเนี่ย จะเปิดไหมจะได้เปิดไม่ได้เปิดอยู่ที่มันนั่นเนี่ย
ศรีราชาหนาวนะคะอ้าวจะตะหยิบจะเหลือไหมนี่น้องจีอ๋อผูกตรงนี้เอง
ได้ไหมเนี่ยนี่
น้องตุ้มตุ้ม
เดี๋ยวขันนั้นน่ะไปก่อน
สาวใส่เสื้อสีน้ำตาล
เออวางได้ไงวางได้ไง
ลุงพลขุด
วางไปก่อนวางก่อน
จะปลูกต้นสโนดนะคะ
จากลาว
เออ
น่าจะใช่ นี่
หุ่นยางมาเตะเอาจะบ่
อ่านไม่ออก เอกลิน เป็นน้ำพริกให้นะก๋วยเตี๋ยวเป็ด
อันนี้ เป็นเศียรเศียรพญานาคนะคะ
ขายหมดแล้วเหรอเห็น นี้หมดยังน้องนัดขายหมดยัง หมดแล้วนะคะน้องโจ้ น้องไมสตอรี่ป้าเปลี่ยนนาม